เราต้องพยายามสร้างตัวตนอะพยายามสร้างให้คนเชื่อมั่นเราก่อนว่าเราจะทำสินค้าเนี้ยออกมาขายได้จริงๆ เพราะว่าในกรณีที่เริ่มจากศูนย์อะมันเหมือนแบบว่าถ้าเราไม่ได้แบบผลิตมาล็อตใหญ่ห้าร้อยกล่องพันหนึ่งแล้วเอามาขายอะแปลว่าเราก็ต้องเปิด pre-order ถูกปะทีนี้การจะเปิด pre-order อะมันก็จะมีเรื่องความเชื่อมั่นแล้วว่าอ่ะแล้วคุณทำอะไรมา สินค้าคุณจะส่งจริงไหมหรืออะไรเงี้ยมันต้องเป็นเหมือนเก็บเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆอ่ะซึ่งถ้าเกิดทำเองตั้งแต่แรกโดยที่ โดยที่เราไม่มีโดยที่เราไม่มีผลงานอะไรเลยอ่ะมันก็ค่อนข้างยากมากที่จะให้คนมาเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าการจะไปโกอินเตอร์อ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เกมเราอ่ะได้รับการได้รับความยอมรับในวงกว้างเร็วมากที่สุดแล้วทำให้เกมอ่ะมันมันไปถึงจุดนั้นได้เร็วมากกว่าการที่ขาย local
เราเราไม่กลัวไปโกอินเตอร์แล้วไม่มีคนซื้อหรอ
มีมันก็มีกลัวนะ
ถ้าเกิดแบบว่าเราคิดว่าเออถ้าในไทยมันยังต้องทำขนาดนี้แล้วไปข้างนอกไม่ต้องทำหรอ
คือต้องบอกว่าเขาเขาไม่ได้ดูหรอกว่าเราอ่ะมาจากประเทศไหนหรือว่าเป็นเกมจากอะไรแต่เขาดูว่าเกมที่เราทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการไหมเหมือนเราจะสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่โลกต้องการหรือเปล่าเราก็ต้องถามตัวเองกลับว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอ่ะเราจะยังต้องการอยู่ไหมถ้าตอบแล้ววันนี้เราก็รู้สึกว่า
อืม